ประวัติปีโป้ ณัชพัณณ์กับ 5 เรื่องจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องที่ 1 ประวัติส่วนตัว ชื่อจริงณัชพัณณ์ ปรมะเจริญโรจน์ ชื่อเล่นปีโป้ เกิดเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2542 กรุ๊ปเลือด B ส่วนสูง 173 เซนติเมตร ครอบครัวมีพี่น้อง 4 คน โดยปีโป้เป็นลูกชายคนสุดท้อง มีพี่สาว 2 คนและพี่ชาย 1 คน เคยสังกัดนาดาวบางกอก ปัจจุบันผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ เรื่องที่ 2 ด้านการศึกษา ปีโป้เคยศึกษาที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียล และศึกษาต่อที่โรงเรียนมัธยมเซนต์ฟรานซิสเมโทดิสต์ประเทศสิงคโปร์ และสอบเทียบ Communication Art มหาวิทยาลัยกรุงเทพหลักสูตรนานาชาติ ปีโป้มีความสามารถพิเศษพูดได้ 3 ภาษา ได้แก่ไทยจีนและอังกฤษ เรื่องที่ 3 จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการ ปีโป้ ณัชพัณณ์เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยการผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย จากการคัดเลือกหานักแสดงนำในซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่น 2 ซึ่งเป็นผลงานชิ้นแรกของปีโป้นั่นเอง และต่อด้วยผลงานต่อมาฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่น 3 โดยขณะนั้นปีโป้สังกัดนาดาวบางกอก ซึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ปีโป้รับบทเป็นเฟิร์สและได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวจนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง จากนั้นช่วงต้นปี 2563 ปีโป้ได้หมดสัญญากับทางนาดาวและได้ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ จนกระทั่งได้กระโดดเข้ามาร่วมงานกับช่องวันหลายเรื่อง นอกจากนี้ปีโป้ยังมีผลงานอื่นๆ ทั้ง MV รถไฟขบวนแห่งความฝันของวงพาราด็อก โฆษณาไอศกรีมไมโล และรายการ Frozen Hormone อีกด้วย เรื่องที่ 4 ด้านชีวิตส่วนตัว ปีโป้ ณัชพัณณ์เคยเผยว่าจริงๆ แล้วไม่คิดว่าตนเองจะได้เข้ามาทำงานในวงการบันเทิง เพราะส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบตีแบดมินตันมากๆ ถึงขั้นมีความฝันว่าอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติกันเลยทีเดียว ส่วนเรื่องการท่องเที่ยวนั้น เขาเป็นคนที่ชอบความสงบ รักธรรมชาติ ชอบอยู่ในสถานที่เงียบๆ ไม่ค่อยมีผู้คน และมีความฝันอยากจะท่องเที่ยวรอบโลก เรื่องที่ 5 ผลงานการแสดง ผลงานซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่น 2 ฮอร์โมน The Next Gen ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่น 3 ฮอร์โมน The Final Season และ Melody of Life เรื่อง Bad Friend The Series ผลงานละครโทรทัศน์ เรื่องไลลาธิดายักษ์ มงกุฎดอกหญ้า รักแรกพบ ผลงานซิทคอม เรื่องสามหนุ่มสามมุม 2